วันนี้ป๊าป๊าทำอ่านึ่งเขาเรียกอะไรนึ่งปลาสมุนไพร เดี๋ยวเปิดให้ดู ว้าวปลาดุกค่ะ ปลาดุกนึ่งสมุนไพร ฝีมือป๊าป๊า Noodee น่ากินมาก สองตัวใหญ่ๆ ยังไม่สุกเลยค่ะ แดงๆนิดนึงเดี๋ยวอีกแป๊บนึง นึ่งใส่ผักปัง ใบผักขม อ่าแล้วก็ใบ นางรัก น่ากินสุดๆ หอมเปิดมาหอมฟุ้งเลยค่ะ น่ากินมาก ใครลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงค่ะ เดี๋ยวนี้ดูมะเขือ อันนี้เราก็ลวกมะเขือ เดี๋ยวกินกับ อ่ากินกับปลาดุกเนาะ เพราะว่ามะเขือถ้านึ่งใส่ปลาแล้วมันจะไม่สุก เราก็เลยต้องมาลวกเอาค่ะมากินกับน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อย นี่ป๊าป๊าก็ซื้อปลาตองมาด้วย อ้าวลาบปลาตอง แต่ว่ามันดิบนะ ป๊า Noodee ก็เลยแบบให้รวนๆให้หน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้ลาบปลาตอง แม่แดงก็กินไม่เป็นหรอกป๊า Noodee ชอบ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วๆให้มันสุกหน่อย โอเค วันนี้กับข้าวเรา Noodee อิ่มแล้ว Noodee กินกุ้งเผา ซื้อกุ้งเผามาให้ Noodee ครึ่งกิโลดีอิ่มแล้วกินก่อนละ ป๊าป๊ากับคุณแม่ก็กิน ป๊าป๊ากับคุณแม่ก็มากินทีหลัง ให้ลูกกินก่อนโอ้ยหอมมากฟุ้งเลยดูสิ เนี่ยค่ะปลาดุก ปลาดุกนึ่งสมุนไพร ปลาหมักใส่ข่าใส่ตะไคร้หมักอย่างดี โอเค ใครลองไปทำดูบ้างนะคะ สูตรนี้อร่อยจริง